ทีมงานตัวพ่อไลฟ์สไตล์สงขลาครับเราพาไปทำความรู้จักกับชุดเวหาหรือว่าชุดมาแชล ซึ่งเป็นชุดเคลื่อนที่เร็วของสภ.หาดใหญ่นะครับมีภารกิจสนับสนุนทุกปฏิบัติการและก็ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและก็อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของสภ.หาดใหญ่ หลายท่านคงจะคุ้นตากับตำรวจชุดนี้แล้วนะครับโดยเฉพาะรถตู้สีขาวคันนี้แต่ว่าในรถตู้คันนี้มันมีความพิเศษอะไรมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรบ้างทำหน้าที่อะไรเนี่ยครับวันนี้ทีมงานตัวพ่อจะพาไปดูกันอย่างละเอียดเลยครับเดี๋ยวให้ดาบตำรวจมงคลชัยตั้งแปรซึ่งเป็นหัวหน้าชุดเวหาเป็นคนบอกถึงรายละเอียดต่างๆภายในรถคันนี้ให้ฟังกันนะครับ
ครับ ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็เป็นรถนะครับตู้ตรวจการนะครับของชุดปฏิบัติเหตุเวหานะครับ ก็เป็นแนวคิดจาก ท่านผู้กำกับการนะครับ ต้องการให้มีชุดเคลื่อนที่เร็วประจำโรงพักนะครับ เพื่อสนับสนุนภารกิจ ทุกงานของโรงพักในการป้องกันเหตุ แล้วก็ช่วยระงับเหตุนะครับ เบื้องต้นเนี่ยอุปกรณ์จะแยกเป็นทั้งหมด 3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือส่วนที่เป็นการป้องกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกล้องจับภาพใบหน้านะครับ ก็จะมีหมายจับนะครับ ทั้งความมั่นคงแล้วก็หมายจับเกี่ยวกับคดีอาชญากรรมรุนแรงนะครับ ก็ตามที่ภาพเห็นนะครับ จะมีหมายจับอยู่10,000หมายนะครับภายในรถพานะครับ ก็คือเมื่อไหร่ที่กล้องล็อกภาพใบหน้าได้นะครับ ก็จะสามารถตรวจสอบบุคคลนั้นได้ว่าเป็นบุคคลมีหมายจับหรือไม่นะครับ โดยเช็คจากความคล้ายของใบหน้า อันนี้คือส่วนแรกนะครับที่เป็นส่วนป้องกันนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของนะครับการปราบปรามนะครับ หรือการระงับเหตุก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไม้งามที่เราคุ้นตาอยู่แล้วนะครับ ในการเข้าระงับเหตุนะครับ มีอาวุธปืนไฟฟ้านะครับ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ชุดเวหาได้พกประจำการไว้ใช้นะครับ ซึ่งเป็นอาวุธไม่ถึงตาย รวมทั้งนะครับหลายเคสที่มีเหตุการณ์ใช้อาวุธปืนนะครับ แล้วเราต้องมีโล่กันกระสุนเพื่อปกป้องตัวเองครับเดี๋ยวเชิญมาดูทางนี้ครับ เชิญครับ รวมทั้งครับหมวกกันกระสุนครับ ไว้ป้องกันศีรษะในกรณีที่เราเข้าระงับเหตุ แล้วคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงมาอาจจะโดนศีรษะเราได้นะครับ แล้วก็มีโล่กันกระสุนก็มีจำนวน3อันนะครับ มีทั้งกันปืนขนาด 5.56 7.62 หรือปืนยาวหรือปืนไรเฟิลนะครับ แล้วก็ขนาดกันปืนพกนะครับ ทุกขนาด อาวุธในการตอบที่อยู่ในกล่องนะครับ แล้วก็มีกระสุนปืนลูกซองก็จะใช้เป็นปืนลูกซองเป็นหลักนะครับ เพื่อใช้ในการระงับเหตุ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ในการช่วยเหลือครับ ต่อไปก็จะมีกระเป๋าปฐมพยาบาลทางยุทธวิธีครับ สามารถช่วยเหลือนะครับของเจ้าหน้าที่ที่โดนกระสุนปืนหรือโดนของมีคมมีแผลฉกรรจ์นะครับ มีเสื้อชูชีพครับ ในกรณีที่เจอบุคคลจมน้ำนะครับ หรือว่าเจอบุคคลที่เราต้องช่วยเหลือทางน้ำนะครับ เชือกโรยตัวแล้วก็มีอุปกรณ์ทำลายประตูนะครับ ก็จะอยู่ในที่เก็บรถด้านนึงครับสำหรับไว้คอยช่วยเหลือทั้งด้าน เข้าไปจับกุมแล้วก็ช่วยเหลือทางด้านมีบุคคลติดอยู่ภายในบ้านนะครับ ก็สำหรับรถคันนี้นะครับ ก็เป็นมาจากนโยบายของโครงการ Smart Safety Zone นะครับที่ท่านพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานในสมัยนั้นนะครับดำริสั่งการไว้ว่าให้เรามีรถอัจฉริยะนะครับ ไว้สำหรับสนับสนุนภารกิจตามโครงการ Smart นะครับ รถคันนี้ก็เป็นต้นแบบนะครับของตัวแทนภาค 9นะครับในการเข้าแข่งขันประกวด Smart Safety Zone ทั่วประเทศนะครับ ก็ได้รับความสนใจนะครับแล้วก็ได้รับความชื่นชมจากผู้บังคับบัญชา ก็มีคณะดูงานของตำรวจ รวมถึงภาคพลเรือนนะครับ เข้ามาดูงานรถคันนี้ ก็ฝากไว้เป็น แนวทางในการปฏิบัติงานของเพื่อนข้าราชการ ทั่วไปนะครับ ว่ารถลักษณะแบบนี้จะมีความเหมาะสม แล้วก็จำเป็นต้องใช้นะครับ ในเขตพื้นที่เมืองเศรษฐกิจใหญ่ๆนะครับ ถ้าโรงพักไหนจะนำไปปรับปรุงดัดแปลงนะครับ เอามาใช้ในภารกิจก็ยินดีครับ ที่จะให้คำแนะนำครับผมขอบคุณครับ
นี่ครับชุดเวหารู้จักกันแล้วนะครับ โดยเฉพาะรถตู้คันนี้ที่จะไปปรากฏตัวอยู่ทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ความรับผิดชอบของสภ.หาดใหญ่ นี่เป็นกำลังหลักอีกหนึ่งชุดนะครับ ที่จะมาคอยดูแลความปลอดภัยให้กับพวกเราและก็นักท่องเที่ยวแขกบ้านแขกเมืองที่มาท่องเที่ยวในเมืองหาดใหญ่นะครับ